ทุกคนแบบแกดอี เด็ก หกห้า ก่อนสอบทำอะไร หน้าสดขนาดนี้กูยังถ่ายอีกสภาพ ทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อ่านหนังสือจ้า เอาอีกแล้ว ฮัลโหล ถ่ายถ่ายแล้ว อะไรอะ <laughs> สุขสันต์วันเกิด
เราต้องทำอะไรไม่รู้
น้องถามว่าที่มหกทำอะไรตรวจโควิดค่ะ ตื่นเช้าแล้วก็ต้องฟังเพลงค่ะ โรงเรียนเก่าเราเองค่ะทุกคนที่เคยมาเรียน อัศจรรย์ที่เราคุ้นเคยทุกคนแบบแกดอิงยากมากไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ย เออแกดไทยอ่ะก็ยากเหมือนกันคือแบบมันแบบเปลี่ยนไปหมดเลยเว้ยในปีเราอ่ะคือแบบมันมันไม่มีอะไรง่ายเลยเว้ยมึงมันเหมือนแบบปึ๊บ อัพระดับมาเลยอ่ะแบบ คุณพี่คะ คุณพี่คะ นึกว่าจะง่ายลงคือมันยากขึ้นเว้ยมันแย่มาก